ที่ตรงนั้นถึงแม้จะเคยมีอุบัติเหตุโศกนาฏกรรมต่างๆแต่ก็ยังจะต้องพัฒนาเนื่องจากความกดดันนะคะทางด้านการเจริญของเมืองมันแผ่ไปทั่วหนึ่งในนั้นตรงนี้เลยค่ะซานติก้าผับ
ตอนนั้นนะครับก็มีมูลค่าที่ดินอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ราคาตอนนั้นเนี่ยประเมินอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อตารางวาเลยนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้มันถูกแช่แข็งอยู่แล้วไม่มีใครแล้วค่ะอยากจะไปซื้อที่ดินตรงนั้นในช่วงปีสองสองปีแรก
ครับ ครับ
แต่ผ่านมาสิบปีในกรณีนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมถ้าในกรณีที่ไม่เกิดเพลิงไหม้ณช่วงนั้นนะ
ครับ
ที่ดินตรงนี้จะขยับขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทต่อตารางวา
ก็ถ้าเทียบจากเดิมขึ้นมาถึง เจ็ดแสน บาทต่อตารางวา
ราคาเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆด้วยกันนะคะไปดูการพัฒนาพื้นที่อสังหาริมทรัพย์รวมถึงภาพรวมอสังหาริมทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีการประเมินกันไว้ที่เราจะดูอสังหาเนี่ยเป็นเพราะว่าอสังหาสามารถบ่งชี้ได้หลายอย่างค่ะคุณวงนท
ครับ ครับ
หนึ่งก็คือเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจสองก็คือเรื่องการขยายตัวของเมืองแล้วก็บทเรียนนี้เนี่ยจะให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะว่าสามารถที่จะบ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าถึงแม้ว่าที่ตรงนั้นจะมีตำหนิ
ครับ
แต่การขยายตัวของเมืองไม่ได้เป็นข้อจำกัด
ใช่ครับ
ที่ตรงนั้นถึงแม้จะเคยมีอุบัติเหตุโศกนาฏกรรมต่างๆแต่ก็ยังจะต้องพัฒนาเนื่องจากความกดดันนะคะทางด้านการเจริญของเมืองมันแผ่ไปทั่วหนึ่งในนั้นตรงนี้เลยค่ะ
ถ้าใครจำกันได้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ก็ซานติก้าผับเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ นักเที่ยวก็มีผู้เสียชีวิตด้วย แล้วก็หนีตายกัน
ดูปัจจุบันก่อนเราก็นึกภาพไม่ออกเลยเนี่ยว่าตรงที่ซานติก้าเก่าเนี่ยคือยังจะเป็นที่รกร้างไหมหรือจะอะไรไหมไม่ใช่แล้วนะคะ
นี่ครับ ครับ
พัฒนาแล้วแล้วก็กลายเป็นที่ที่เรียกได้ว่าเป็น community mall ไปแล้วอะ
ผมเคยไปครับ ผมเข้าไปทานข้าวมาแล้ว
แล้วคุณรู้ไหมว่าตรงนั้นคือที่ซานติรู้ใช่ไหม
รู้ครับ รู้แล้วเดินเข้าไปก็ทานข้าวไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แล้วคนอื่นก็นั่งทานข้าวกันปกติ
คนเยอะไหมคนเยอะไหมคนเยอะไหม
เยอะครับ เพราะตรงนั้นมีคอนโดมิเนียมขึ้นข้างๆ ซึ่งเป็นคอนโดสูง มีหลายร้อยยูนิต
อ๋อ
ก็ทำให้ตรงนั้นเนี่ยมีพื้นที่ที่มีคนเข้าไปนั่งกินอาหารช้อปปิ้ง เพราะว่ามีร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ในนั้นด้วยครับ เนี่ยคอนโดสูงๆนี่เลยครับที่อยู่ข้างๆกัน
คือ เพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของคนจำนวนหนึ่งจำนวนเยอะแล้วตรงนั้นก็จะเป็นแบบที่แหล่งใจกลางเมืองเนี่ยนะคะก็เลยทำให้การพัฒนาเนี่ยคือบอกได้ว่าเคยมีตำหนิมาก่อนแต่ก็ไม่ได้เป็นข้อจำกัดในการพัฒนาที่ดิน
ใช่ครับ ใช่ครับ
พื้นที่ตรงนี้ซานติก้าผับเก่าเนี่ยอยู่ตรงซอยเอกมัยสิบเอ็ดสุขุมวิทหกสิบสามพื้นที่ประมาณสักสี่ไร่
ก็ ตอนนั้นเนี่ยณสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยตอนนั้นนะครับก็มีมูลค่าที่ดินอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ราคาตอนนั้นเนี่ยประเมินอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อตารางวาเลยนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้มันถูกแช่แข็งอยู่แล้วไม่มีใครแล้วค่ะอยากจะไปซื้อที่ดินตรงนั้นในช่วงปีสองสองปีแรก
ครับ ครับ
แต่ผ่านมาสิบปีในกรณีนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมถ้าในกรณีที่ไม่เกิดเพลิงไหม้ณช่วงนั้นนะ
ครับ
ที่ดินตรงนี้จะขยับขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นบาทต่อตารางวา
ครับก็ถ้าเทียบจากเดิมขึ้นมาถึง เจ็ดแสน บาทต่อตารางวา
ราคาเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นการประเมินจากศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย ถามว่าเสียดายไหมเนี่ยเจ้าของที่
ซึ่ง
คือดิฉันก็ไม่คิดนะว่าตอนนี้จะมีคนไปพัฒนา บก.ข่าวอสังหาริมทรัพย์ของของฐานเศรษฐกิจเนี่ยสอบถามกับคนที่พอจะมีแวดวงในเนี่ย
ครับ
ถามว่าตกลงใครมาเป็นคนซื้อที่ดินนี้
ใครครับ
เออไม่ใช่คนไทยแล้วกันอะ
อ่ะไม่ใช่คนไทยนะครับ
ไม่ใช่คนไทยแต่ว่าเป็นคนอื่นอาจจะพานอมินงนอมินีอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ว่าถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งที่ดินตรงนั้นนะครับถ้าเป็นอยู่ในเมืองแต่ถ้าสมมติเป็นที่ดินที่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้มีตำหนิแบบนี้อยู่นอกเมืองนี่น่าสนใจว่าจะสามารถกลับมาพลิกโฉมได้หรือไม่นะครับ
ค่ะ ตอนนี้พัฒนาแล้วนะคะเป็นศูนย์การค้าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือทำมาประมาณสักปีกว่าๆละปีสองปีละอ่ะมาดูตัวอย่าง
ครับ ก็คำนวณการสูญเสียรายได้ สิบเอ็ด ปีของซานติก้าผับนะครับซึ่งการสูญเสียรายได้ในที่นี้ก็หมายความว่าการที่เขาไม่สามารถพลิกฟื้นกลับมาทำอะไรได้อยู่ระยะเวลาหนึ่ง
ระยะเวลาหนึ่ง
เพราะว่าถ้าจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เกือบเกือบสิบห้าปีแล้วแต่ว่าในช่วงปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อย สักประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเป็นเวลาทั้งหมด สิบเอ็ด ปีด้วยกันที่ไม่ได้ทำอะไรนะครับตัวอย่างก็ลองคำนวณดูว่าที่ดินเนี่ยถ้าสามารถปล่อยเช่าเนี่ยจะสามารถสร้างมูลค่าได้เพิ่มขึ้นอีกประมาณ
อืม
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่ดินในแต่ละปี
สมมุติว่าราคาที่ดินนั้นคือล้านหนึ่ง
ครับ
อ่ะก็จะได้ค่าเช่าในแต่ละปีเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งล้านบาทนี้เป็นต้นเป็นต้นนะคะ
ใช่ครับ ครับ
อัตราคิดส่วนลดตามภาวะเงินเฟ้ออันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการคำนวณละปรากฏว่ารายได้ที่พึงได้แต่ไม่ได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านบาทเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าหากตอนนั้นไม่เกิดเหตุการณ์ทางไฟไหม้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยล้านแต่พอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บที่ดินลดลงเหลือสามร้อยหกสิบเอ็ดล้านบาทหายไปประมาณสักเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะอันนี้คือยังคิดแบบดีที่สุดนะคุณพงษ์ปนดเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วในเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็บอกว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยอาจจะขายถูกกว่าตัวเลขเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้วยสามร้อยหกสิบล้าน
ครับ ครับ ใช่ครับ ซึ่งราคา สามร้อย กว่าล้านนะครับอาจจะขายถูกกว่านั้นเพราะว่าที่ดินนี้มีตำหนินะครับก็เป็นการประเมินจากศูนย์วิจัยและประเมินมูลค่าอสังหาริมทรัพย์เหมือนกันนะครับ
อาจจะต่ำกว่า ถูกต้อง ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นณจุดจุดหนึ่งแล้วกันในกรุงเทพมหานครซึ่งก็ถือว่าพลิกโฉมไปแล้วแต่หนึ่งสิ่งที่ทำให้เห็นจากเรื่องนี้ก็คือว่าการกดดันในการขยายตัวของเมืองเนี่ย
ใช่ครับ
มันทำให้ถึงแม้ว่าจะเป็นที่ดินที่หลายคนบอกว่าอาจจะไม่สวยเอ่อเข้าไปเดินทางจิตใจแล้วอาจจะไม่ดีไม่ได้เป็นข้อจำกัดค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วการพัฒนาเมืองเนี่ยถือว่าเป็นอย่างแรกที่สำคัญที่ดินตรงนั้นสี่ไร่ใจกลางเมือง
ครับ
ยังไงก็ต้องพัฒนา
เพราะว่าติดถนนด้วยและมีที่อยู่อาศัยคอนโดมิเนียมขึ้นสูงอยู่บริเวณรอบๆด้วยนะครับที่ดินก็เลยมีมูลค่าทีนี้เรามาดูภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์ในไทยกันหน่อยคือต้องบอกว่าอย่างที่คุณวิลาสินีบอกไปเมื่อครั้งเมื่อตอนต้นรายการนะครับว่าการที่อสังหาริมทรัพย์เติบโตเนี่ยมันก็แสดงว่า
ใช่ ค่ะ
จี ดี พี การจับจ่ายของเราเนี่ยเติบโตไปด้วยเพราะฉะนั้นภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยปี
ค่ะ
สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็มีการคาดการณ์ออกมานะว่าจะเติบโตได้ที่ สี่เปอร์เซ็นต์
คือสี่เปอร์เซ็นต์
เพราะ
เนี่ยคือตาม จี ดี พี คือจี
ครับ
ดี พี โตเท่าไหร่ ภาคอสังหาริมทรัพย์บอกว่าก็โตตามไปด้วย แต่ในกรณีถ้า จี ดี พี ไม่ได้โตนะคะคุณผู้ชม อสังหาริมทรัพย์ก็ไม่โต
ครับ
เป็นการประเมินจากทาง สาม สมาคมอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย อันนี้แบบเบาๆ
เบาๆครับ
อ่ะไปเท่าไหร่ จี ดี พี โตเท่าไหร่ โตเท่านั้น แต่ถ้าหากเปรียบเทียบปี หกหก คือปีนี้นะคะเทียบกับปี
ครับ
หกห้า ปรากฏว่าตลาดบ้านเนี่ยติดลบทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่น่าแปลกใจ เพราะว่าขอไปเนี่ยถูกรีเจ็ค ถูกแบงก์ปฏิเสธ เพราะว่าอะไร ไม่มั่นใจเรื่องของการหารายได้ของคนที่ไปกู้
ครับ
อ่ะ อันนี้คือพูดกันมาปีหนึ่งแล้ว ตลอดปี หกหก เลยนะคะ หนึ่งในนั้นคือนายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรคุณวสันต์เคียงสิริ บอกว่าการที่รัฐบาลมีรัฐบาลช้าในช่วงที่ผ่านมาทำให้กำลังซื้อเนี่ยหายไป คนขาดความเชื่อมั่น แต่เชื่อนะคะว่าใน คิว สี่ เนี่ยจะดีขึ้นนะคะ ดีมานด์ที่ค้างใน คิว สอง คิว สาม เนี่ยก็จะตีกลับเข้ามาใน คิว สี่ บวกกับแรงกระตุ้นจากแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆ จะช่วยสร้างแรงกระเพื่อมในตลาดให้ได้มากขึ้น รวมถึงไฮซีซั่นในช่วงนี้จะทำให้ดีขึ้นด้วย นี่ที่ฉันเสริมนิดนึง
ใช่ครับ
มาจากต่างชาติด้วย
อืม
จีนเนี่ยเขามีปัญหา เรื่องอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเขาเนี่ย ถึงแม้ว่าจีนจะจำกัดไม่ให้คนจีนเนี่ยเอาเงินออกมานอกประเทศนะ ขนมากันมาซื้อตลาดอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย
ใช่ครับ เพราะว่าเราก็น่าจะเห็นตัวจากการเห็นจากการที่ตลาดฟื้นตัว แต่ว่าคุณวสันต์เขาก็ได้ส่งข้อเสนอต่อรัฐบาลด้วย เกี่ยวกับเรื่องของการทำให้อสังหาริมทรัพย์ฟื้นตัว ก็คืออยากให้ปลดล็อกมาตรการที่ไม่เอื้อประโยชน์ต่ออสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
อันนี้คุยกันมานาน นั่นก็คือเรื่องของ แอล ที วี นั่นเอง อยากให้ปรับหย่อนลงหน่อยนะครับ แล้วก็ลดหย่อนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า เพื่อที่ว่าจะได้กระตุ้นความต้องการซื้ออสังหาเพิ่มนะครับ
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันอยากให้ทบทวนภาษีที่ดินและราคาประเมินที่ดินใหม่ อย่าเพิ่งปรับขึ้นนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจยังไม่ได้ดีขนาดนั้น ทำให้ตลาดเนี่ยอาจจะหยุดชะงักลงได้
นี่เป็นหนึ่งในข้อเสนอของสมาคมมาดูอีกหนึ่งสมาคมค่ะ นี่เป็นนายกกิติมศักดิ์และที่ปรึกษาสมาคมอาคารชุดไทยนะคะคุณอาภาอัฐบูรณ์วงศ์นะคะคุณอาภาบอกว่าปี
ครับ
หกหก ตลาดคอนโดมิเนียมทรงตัว
ครับ
นะคะดีมานด์ชะลอตัวใน คิว สอง คิว สาม เหมือนกับเมื่อสักครู่เลยกลุ่มคนต่างชาติสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดยังไม่กลับมาค่ะก็เลยส่งผลให้การซื้อขายนั้นลดลงไปด้วยอ่ะอย่างที่บอกไปว่าจีนเอยรัสเซียเอยต่างๆเนี่ยในช่วงที่ผ่านมายังไม่กลับมาแต่คิดว่า คิว สี่ เนี่ยน่าจะเริ่มกลับมาแล้วคุณอาภายังบอกว่าการมีรัฐบาลใหม่เข้ามาช่วยกระตุ้นตลาดเชิงจิตวิทยาได้แล้วก็คาดว่าไตรมาสสี่น่าจะดีขึ้นเพราะว่าเป็นไฮซีซั่นและส่งผลดียาวไปจนถึงปี หกเจ็ด เลยทีเดียวนะคะ
อีกท่านหนึ่งก็คือคุณพรนฤทธิ์ชวนชัยสิทธิ์นะครับนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย ท่านก็พูดว่าไม่ได้ดีอย่างที่คาดการไว้แต่ตั้งแต่ต้นปี โอ้โห นี่ทั้งสามท่านพูดไปในทิศทางเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะคอนโดอันนี้ยอดปฏิเสธสินเชื่อสูงขึ้นถึง สามสิ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งเกิดจากความผันผวนของเศรษฐกิจภายนอกที่อยู่นอกเหนือการควบคุมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อสงครามอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสกระทบต่อการดำเนินธุรกิจทั้งหมดเลยครับในภาพรวม
ส่วนปัจจัยบวกค่ะคุณพรนฤทธิ์บอกว่าโซน อี อี ซี พบอัตราการเช่าโรงงานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลดีต่อโครงการอสังหาในสามจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีและก็ระยองนะคะ
ครับ
ข้อเสนอส่งต่อรัฐบาลคืออะไรหากนายกดึงผู้ประกอบการยานยนต์ไฟฟ้ามาลงทุนในประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการผลิตของอาเซียนได้จะช่วยกระตุ้นตลาดอสังหาโซนนั้นได้เติบโตได้มากขึ้นเวลาเขามาตั้งโรงงานเนี่ยต้องมีผู้เชี่ยวชาญมาใช่ไหมต้องส่งพนักงานมาใช่ไหมต้องส่งคนมาดูแลมีผู้บริหารต่างๆพอมาอยู่เป็น
ครับ
community แล้วเนี่ยจะไปไหนไม่ได้เลยต้องซื้อที่ดินอยู่
ครับ
ต้องซื้ออาคารชุดอยู่ต้องซื้อคอนโดอยู่คุณพรนฤทธิ์บอกว่าอันนี้ก็จะเป็นการช่วยทางอ้อมด้วยมาดูเพิ่มเติมอีกหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชมคะโดยเฉพาะการประเมินราคาที่ดินปีหกหกถึงปีหกเก้าทราบกันอยู่แล้วว่าส่วนใหญ่มันจะต้องเพิ่มขึ้นทุกปีมาดูก่อนว่าเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะถนนสีลมพระรามสี่นราธิวาสอยู่ที่หนึ่งล้านบาทต่อตารางวาโอ้ยจะเป็นลมนะคะ
ครับ นี่พระรามหนึ่งเพลินจิตวิทยุเนี่ยโซนเนี้ยหนึ่งล้านบาทต่อตารางวาทั้งหมดเลยครับคุณวิลาสินี
ใจกลางเมืองเอ่อใจกลางศูนย์กลางธุรกิจอะไรต่างๆนานาเนี่ยตรงนั้นเนี่ยวงกลมไว้เลย
ครับ
คุณพงษ์ปนศหนึ่งล้านบาทต่อตารางวาอย่าไปหาถูกกว่านี้ไม่มีขายนะคะ
ครับลองลงมา
ส่วนถนนราชดำริอยู่ที่ เก้าแสน สาทร แปดแสน นราธิวาส เจ็ดแสนห้าหมื่น และสุขุมวิทอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทต่อตารางวาค่ะ
รองลงมา
ถนนเยาวราช เจ็ดแสน อโศกมนตรี หกแสน สุขุมวิท หกแสน บาทต่อตารางวา
ครับพหล
ถัดมาหน่อยถัดมาหน่อยทางด้านนั้นก่อนก็ได้
พหลโยธินแถวอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยห้าแสนบาทต่อตารางวาทองหล่อนี่ห้าแสนบาทต่อตารางวานะครับแล้วก็พญาไทห้าแสนบาทต่อตารางวาและสุดท้ายคือพระรามสี่อันนี้ก็ห้าแสนบาทต่อตารางวาจริงๆทองหล่อน่าจะมากกว่านี้ไหมเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ซานติก้าก็ขึ้นไปถึงล้านกว่าต่อตารางวาไปแล้วนะฮะ